เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้ Honda Civic 4 door ครับ กับราคาถูกๆไปเลยครับ 35,000 บาทเท่านั้นครับ ราคามอไซค์เลยนะครับคันนี้ เครื่องดีครับเกียร์ออโต้ เครื่อง D17A ครับลงเล่มถูกต้องนะครับ ถือว่าเอาไปใช้ยาวๆคุ้มๆนะครับ รถอายุเยอะแล้วครับก็ต้องมีการซ่อมบำรุงกันบ้างนะครับ น้ำมันล้วนๆนะครับ แอร์เย็นเลี้ยวไม่ดัง ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ เครื่อง VTEC เลยนะครับ ลงเครื่องใหม่ใช้กันอีกยาวๆคุ้มๆนะครับ ภาษี 65 นะครับ ตุลา 65 ภาษีไม่ขาด สีสันก็สวยงามครับ บอดี้เดิมๆ ไม่มีชนหนักนะครับ ท่านใดสนใจสามารถไปดูทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่เพิ่มสินนะครับ ซอยเพิ่มสิน ยังไงก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของก่อนออกเดินทางนะครับ จะได้ไม่คลาดกันนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ มีคลิปให้ดูกันทุกวัน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยครับคันนี้ เกียร์ออโต้ครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆเบาะหนังสวยๆสภาพดีหน้าต่างไฟฟ้า ถ้าชอบไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ